กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พี่น้องเฮาพา น้องดำมาล้างพี่น้อง พาน้องดำมาล้างพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นเฮา เอามาล้างเอามาดูดฝุ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นเฮาต้อง ไปหลับเอา หลวงลุงพี่น้อง ก็เลย ดูดฝุ่น มาดูดฝุ่นมาล้างเนาะทำความสะอาดรถว่าซะนะ แต่ว่า <laughs> เท่าที่เบิ่งพี่น้องเอ้ยแบบฮ้านนี่คือแบบ มาอย่าคือเขาเจ้าเฮียนมาจากไทยพี่น้อง เพราะว่าชาติที่เซาซุยไปล้างมาฮ้านนั่นกับฮ้านนี่เนาะ น้ำหน่อยสิเห็นเขาเจ้าเป่าฝุ่นพี่น้องเขาเจ้าสิเป่าเป่าตามหนาแบบที่เซาซุยไปล้างอยู่เมืองไทยอะเด้พี่น้อง เป่าน้ำย่อยตามขอกระจอกกระจกมันน่ะเด้พี่น้อง เขาเจ้าสิเสร็จตามบอกตามแหวนพี่น้องมีน้ำให้เสร็จอีก เข้าไปล้างอยู่หันบ่ได้เสร็จได้พี่น้อง บ่ได้เสร็จกระจกเนาะแต่ว่านั่นนี่แบบ เพิ่นเสร็จกระจงกระจกให้ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเสร็จพี่น้องเอ้ยเขาเจ้ากำลังเสร็จกำลังล้าง ล้างแล้วเนาะ ผู้ดูดฝุ่นเขาเจ้าก็มี ใช้แบบในครอบครัวเขาเจ้าเองพี่น้องเอ้ยแม่เขาเจ้าเป่าให้คักแน่เลยเฮ้ยเขาเจ้าเห็นคักหักนะ เออเป่าทั้งในน้ำมาเด้นะ ถ้าเป็นทางไทยเชิญว่าแหวกเนาะแหวกภายใน อันนี้เขาเจ้าแบบรู้เขาเจ้าเสร็จให้แบบ คักพี่น้อง ห่านนี่ เขาเจ้าห้าก็เปิดใหม่ ส่วนร้ายนี่สิเป็นแต่ทางไทยเขาเจ้าเห็ดจังซี่ อันนี้แบบเขาเจ้าเป่าให้คักแน่ เขาเจ้าดูดฝุ่น โอ้ สงสัยเขาเจ้าเฮียนมาแต่ไทยอะดิพี่น้อง เขาเจ้าขึ้นรถเขาเจ้าก็ปลดเกิบอีกพี่น้อง เพราะว่า ไปล้างอยู่ฮ้านทางนั้นเขาเจ้าขึ้นรถเขาเจ้าสิบ่ปลดได้พี่น้อง เขาเจ้าสิขึ้นเลย แต่ว่าอันนี้ขึ้นรถเพิ่นก็สิปลดคักแน่ แบบเพิ่นเฮ็ดคักเนาะ ว่าง่ายๆ พี่น้อง คักกว่าฮ้านที่เฮาเคยไปล้างมา คักกว่าพี่น้อง น้องดำเฮาก็สิสะอาดแล้วบัด ดูดฝุ่นคักๆ พี่น้อง เพราะว่าเฮาสิไปรับหลวงลุงมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิมางานยายเขียวหั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นสิมางานธูปธาตุยายเขียวหั่นล่ะพี่น้อง หลวงลุงผู้เพิ่นเคยมาหั่นล่ะพี่น้อง โอ้ เขาเจ้าสิมีแวกภายในอีก ถือว่าเฮ็ดคักพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามีแวกภายในให้ คืออัน ซุมเฮาไปล้างมาแต่ละฮ้านนะ เขาเจ้าสิบ่ได้เป่าให้เด้พี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้เป่าน้ำ ตัวนี้ เขาเจ้าเฮ็ดแบบอยู่เมืองไทยพี่น้อง แบบเขาเจ้าเป่าน้ำเป่าหยังให้ เพราะว่าเนาะ สาวซุยก็เคยไปอยู่ล้างรถมาก่อนนะพี่น้อง ก็เลยพอได้รถมาเป็นของตัวเองแล้วแบบเฮาไปล้างอยู่อันทางอื่นหั้นนะ เอ้า เขาเจ้าคือบ่เฮ็ดคือเฮา แต่ว่ามันก็คือว่าเนาะ มันบ่คือกันพี่น้อง มีฮ้านเดียวล่ะพี่น้องเป่า แบบเขาเจ้าเป่าน้ำเป่าหยังให้ แบบเดียวกันเลยพี่น้อง มีเช็ดกระจกหน้ากระจกหลัง ດຽວເຮົາຊິຖາມ ຄັນຊິກ້າຖາມເດີພີ່ນ້ອງ ຖາມວ່າລາວເຄີຍໄປລ້າງລົດຢູ່ໄທມາບໍ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແບບລາວເຮັດຄັກຫັ້ນນະ. ຂະໜາດລ້າງຢູ່ສະຫວັນເຂົາຍັງບໍ່ເນາະ ເຂົາຍັງບໍ່ໄດ້ເປົ່າເນາະ ແບບຖືວ່າຄັກພີ່ນ້ອງ ສຳລັບໃນລາວເຮົານະພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າຄັກສ່ຳນີ້. ນີ້ ຊິມີແນວທາລໍ້ພ້ອມພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ເຮົາໄປລ້າງຢູ່ຮ້ານນັ້ນບໍ່ມີໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າຮ້ານນີ້ຜ່ານພີ່ນ້ອງ.
ຜ່ານເລີຍ.
ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ໂຫ ຮະ? ວ່າເຈົ້າເຄີຍໄປລ້າງລົດຢູ່ໄທບໍ່?
ແມ່ນ ຂ້ອຍເຄີຍໄປຢູ່ໄທ.
ໂອ້ຍ ສະພໍຊັ້ນນະ ເຮົາກໍວ່າຢູ່ແບບ ເຮົາກໍເຄີຍໄປລ້າງຢູ່ໄທຄືກັນ ເຮົາ ເອົາ ລາວຄືເຮັດແບບຄືຢູ່ໄທ ປົກກະຕິເຮົາໄປລ້າງມາແຕ່ລະຮ້ານ ເຂົາເຈົ້າຊິບໍ່ໄດ້ເປົ່າເດ້. ເຈົ້າໄປຢູ່ໄທຈັກປີນະອ້າຍ?
ຂ້ອຍໄປເຮັດວຽກຢູ່ໄທ 3-4 ເດືອນໜຶ່ງນະ ຂ້ອຍເຮັດງານລ້າງລົດ ຂ້ອຍເຮັດຫຼາຍວຽກ.
ໂອ້ ເຮົາໄປຢູ່ຈະເປັນປີ ລ້າງລົດ.
ແນມເບິ່ງ ອ້າວ ຄືລາວເຮັດຄືຢູ່ໄທວ່ະ ຄືເຮັດ ເຮົາແບບເຮັດແຕ່ເກົ່າແທ້ວ່ະ.
ເຈົ້າໄປລ້າງຢູ່ແຖວໃດນະອ້າຍ? ໄປຢູ່ແຖວ
ຢູ່ແຖວນະວະມິນ.
ໂອ້ ສຸພາບໄປຢູ່ແຖວປະທຸມ.
ອໍ
ເຮົາກໍວ່າຢູ່ ແບບພັດໄປລ້າງລົດມາແຕ່ລະຮ້ານ ມີຂອງລາວແລ້ວວ່າເຮັດແບບລ້າງລົດຄັກແນ່. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມີແນວອັນເຄືອບສີນຳອີກຫວາ?
ເຄືອບສີນະ?
ແມ່ນ.
ມັນຕ້ອງໃຊ້ຄົນຂ້ອຍ
ແບບຂັດສີ ຂັດສີ ຂັດຫຍັງນະ?
ມີຢູ່ເຄື່ອງຂັດຂ້ອຍມີຢູ່. ຈະໄປຂັດຮ້ານໃດສີນີ້?
ອັນໃນຫວຽດເຂົາເຈົ້າເຮັດໃຫ້ຕອນນັ້ນ.
ແຕ່ຊື້ມາ.
ໜ້າ
ແມ່ນພໍ່ໃຫຍ່.
ແມ່ນ
ຂອງເຈົ້າກໍມີຄືກັນບໍ່ ເຄື່ອງຂັດ?
ແມ່ນ ມີ ມີ.
ເທົ່າໃດລົດເຮົານີ້ ແມ່ນຂັດສີ ຂັດນະ ຂັດມັນເປັນຮອຍເປັນຫຍັງນີ້?
ຂັດເບິດຄັນ.
ແມ່ນ ຂັດເບິດຄັນ.
ຂັດເບິດຄັນປະມານ 1,500.
1,500 ເນາະ. ໂອ້ 1,500 ພີ່ນ້ອງ. ຂຶ້ນລົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ລະວັງເດີ ຖອຍໄປຕຳເລັກຊັສຊະ. ຈະຮູ້ວ່າລາວຂັບເລັກຊັສມາແຕ່ໃດ.
ເອີ ລາວມີເຄື່ອງຂັດພ້ອມອີກໄດ໋. ຂັດເບິດໂຕລົດ 1,500 ລາວ. ເບິ່ງຂ້າງດູ ວິດຢູ່ບໍ່? ເຮີ້ຍ ນ້ຳຍັງໜ້ອຍ ແຕ່ກະແບບວ່າເນາະ ເຖິງແມ້ວ່າຊິບໍ່ຄັກສ່ຳໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ສ່ຳທາງໄທເຮັດ ແຕ່ກະຍັງໄຄແດ່ພີ່ນ້ອງ ທີ່ບ້ານເຮົາຍັງມີເຮັດແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ບ່ອນສາວຊຸຍໄປເຮັດງານນະ ບອກຕາມຕົງເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄັກແຮງ ຊິໄປໃຫ້ນ້ຳຍ່ອຍໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່ມີ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຍັງມີນ້ຳຍ່ອຍຢູ່ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມັນເປີດບໍ່?
ເຈື່ອນເອົານີ້ໃຊ່ ມັນດັງຢູ່ ຄັນບໍ່ດັງລະຢ່າ.
ບໍ່ດັງ.
ເຂົາເຈີມ.
ຫຶ?
ເຂົາເຈີມ.
ລົດນີ້.
ດັງແລ້ວ.
ເຂັມຂັດ ແກ້ວ ລ້າງລົດອອກມາ ລົດເປີດເພງບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າ
ນີ້ແຫຼະ.
ຢ່າອັດແຮງຫຼາຍ ອັດກະໄດ້ ໂອ້ຍ. ເດີນທາງລົງເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມືອເຮືອນເມືອຊານກ່ອນບາດນີ້ ເມືອເຮືອນເມືອຊານເຮົາກ່ອນ. ລ້າງໃຫ້ນ້ອງດຳແລ້ວລຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກໍເມືອເຮືອນເມືອຊານ.
ໂອ້ ນ້ຳໃນກະຈົກຍັງບໍ່ເປົ່າ.
ນ້ຳໃນກະຈົກກໍຍັງຍ້ອຍຢູ່. ບໍ່ໄດ້ເຖິງຂັ້ນວ່າຄັກສຸດໆ ແຕ່ແບບວ່າຄັກກວ່າຮ້ານອື່ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ.
70%
70 ຄັນເຂົາເຈົ້າເປົ່ານ້ຳມັນແຫ້ງໆນີ້
90
90 ດູດຝຸ່ນໃຫ້ມັນສະອາດກວ່ານີ້ອີກ 100.
100 ເລີຍ.
ແບບອັນ ໃນຊອກເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ລົງໃຫ້ຊັ້ນນະ ຊຸມເຮົາໂລດຍິງໆໃສ່ເນາະ ແຖວຂ້າງກໍແມ່ນຊິໃຫ້ມັນເຫຼືອຈັກດີ ຂີ້ຝຸ່ນຂີ້ຟອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ຕ້ອງມີເຄື່ອງດູດຝຸ່ນນ້ອຍເປັນຂອງຕົວເອງ ມັກຄວາມສະອາດບ່ອນໃດກໍເອົາ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ເຮົາກໍຊິລາໄປພຽງສ່ຳນີ້. ສະບາຍດີຈ້າທຸກຄົນ.